สวัสดีชาว Warzone Mobile ทุกท่าน ระหว่างที่เกมเมอร์ตั้งตารอการอัปเดตด้วยความหวัง แทบทุกครั้งเกมนี้ไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆ ตั้งแต่เวอร์ชั่นก่อนหน้าการอัปเดตที่เข้ามาแต่ละครั้ง สร้างความอกสั่นขวัญแขวนกันไม่น้อย ถ้ารอบไหนอัพแล้วแก้ปัญหาที่มีอยู่ก่อนก็โล่งไป แต่รอบไหนแก้บั๊กเก่าได้บั๊กใหม่ เกมเมอร์ก็พร้อมใจสรรเสริญกันเชียวแหละ อัพ patch มาดีบ้าง drop บ้าง เวียนวนกันไปในรอบหลาย ๆ เดือนที่ผ่านมา จนมาถึง patch ใหญ่ 4.0 15 พฤศจิกาบ้านเรา Warzone Mobile ก้าวสู่ยุคใหม่ ขณะเดียวกันก็เปลี่ยนให้อุปกรณ์ที่ไม่รองรับเวอร์ชันนี้ กลายเป็นผู้ที่ต้องอยู่ในยุคเก่าไปในทันที Warzone Mobile Integrate Black Ops 6 ถือเป็นความหวังครั้งใหม่ของชาว Warzone Mobile ทั้งรูปแบบการเคลื่อนที่ใหม่ Omni Movement ทั้งระบบเมนูและอาวุธใหม่ๆ ซึ่งต้องยอมรับว่าอาวุธของภาคนี้แจ่มแมวไม่น้อย โดนใจอยู่หลายกระบอกเลย ในขณะที่กำลังตื่นตากับของใหม่ก็ต้องตกใจ คุณพระ ปืนเก่าของแต่งเก่าและ camo ที่เราตั้งหน้าตั้งตา เก็บเวลมาเป็นเวลานาน กลับใช้งานไม่ได้ใน patch นี้ แน่นอนว่าทีมพัฒนาไม่ได้ตัดทิ้งไปไหน เพียงแค่ล็อกเอาไว้ เพื่อให้การปรับปรุงแก้ไขตัวเกมเป็นไปได้โดยง่ายในช่วงต้นของ patch ที่เรียกว่าภาคใหม่ เรียกว่าเป็นช่วง beta test คงไม่ผิดนัก เกมเมอร์ที่อยู่ในช่วงเวลามาคุนี้ ทั้งดีใจและต้องซึมเศร้ากันไปในเวลาเดียวกันสรรเสริญทุกวัน แต่ก็ทนเล่นทุกวัน เหมือนคนบ้าไม่ก็ซาดิส การอัปเดตแก้ไขหลักที่เป็นการอัปเดตผ่าน store ซึ่งจะมาทุกๆกลางสัปดาห์ ราววันพุธหรือพฤหัส ในรอบแรกนั้นชาว Android ได้เฮก่อน แต่เปิดก่อนได้ปูดครับ เพราะการอัปเดตครั้งนี้มี Android หลายรุ่นหลายเครื่องที่อัปเดตไปแล้ว ติดจอดำ เปิดเข้าเกมไม่ได้ ในขณะเดียวกันที่เครื่องเข้าเล่นได้ ก็เจอปัญหาสุดเซ็งกับความจริงที่ว่าไม่สามารถร่วมทีมจับคู่กับเพื่อนต่างสถาบันอย่าง iOS ได้ รวมถึงผู้เล่นจาก 2 ระบบนี้ยังไม่เจอกันใน map ใด ๆ อีกด้วย เรียกว่าต่างคนต่างเล่นกันไป ชาว Android ยังเผชิญกับวิบากกรรมต่อเนื่อง แม้จะอัปเดตแก้ไขทั้งเรื่องจอดำเข้า map ไม่ได้ จับคู่ไม่ได้ แม้ภายหลังจะมีการอัปเดตที่แก้ปัญหาการจับคู่ระหว่าง iOS และ Android แต่อัปเดตแก้นี้มีหลายเครื่องที่ติดหน้าโหลดทรัพยากรไม่ผ่าน ซึ่งถ้าใครติดอัพแล้วติดจอดำในช่วงแรก จนมาถึงอัพที่โหลดทรัพยากรไม่ผ่าน นี่ก็เท่ากับว่าเข้าเล่นมาไม่ได้กว่า 2 สัปดาห์แล้ว ตั้งใจจะคัดคนออกหรือไงนะ ในที่สุดสัปดาห์ต่อมาทีมพัฒนาก็แก้ไขปัญหาค้างหน้าโหลดทรัพยากรได้สำเร็จ Android หลายเครื่องเริ่มกลับมาเข้าสู่สมรภูมิได้ แต่จำนวนผู้เล่นก็ถือว่ายังไม่เยอะอยู่ดี เพราะพี่ๆหลายคนไม่สามารถเข้าเกมได้ด้วย ID หลักที่เคยใช้ อะไรยังไงจะให้สมัครเล่น ID ใหม่เลยไง แก้ยังไงให้แค่ไม่จบปวดหัว เวลาล่วงเลยมาถึงความหวังอีกครั้งที่ไม่กล้าหวังสูง มีการประกาศอัปเดต patch อีกขยับเวอร์ชั่นเป็น 4.1 ข่าวหลายกระแสบอกถึงการมาของระบบ rank ซึ่งในใจลึกๆของแอดและเชื่อว่าชาว Warzone Mobile ที่อยู่กับเกมนี้มาตลอดคงขอแค่ทำเกมให้เสถียรก่อน บั๊กน้อยๆ เชื่อมต่อไม่สะดุดก่อนก็พอ ถ้าทำพวกนี้ยังไม่ได้ ระบบ rank น่าจะเข้ามาเป็นปัญหามากกว่า แล้ว 4.1 ล่าสุดนั้นไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆ ค่ำคืนแห่งความหวังที่เกมเมอร์เฝ้ารอการอัปเดต แม้การดาวน์โหลดติดตั้งจะเป็นไปอย่างราบรื่น แต่เมื่อกดเข้าเกมกลับเจอเรื่องราวแบบนี้ เป็นอีกครั้งที่ชาว Warzone Mobile ต้องเจอกับเรื่องแบบนี้ แอดเจอในแท็บ S9 ครับ ตามข่าวเนี่ยมีฝั่ง iOS โดนด้วยเหมือนกันนะ ใครเป็นแบบนี้คอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยนะครับ
No.
แล้วในส่วนเครื่องที่ได้ไปต่อ patch 4.1 นี้มีอะไรบ้าง แอดเข้ามาเช็คเรื่องแรกเลยครับ คือของแต่ง ซึ่งจากที่เห็นของแต่งทั้งหลายจากภาคก่อนนั้นสามารถเลือกติดตั้งได้ แต่เมื่อเอาลงสนามแล้ว ไปไหนหมดวะ ติดตั้งได้แต่ใช้งานจริงยังไม่ได้ รวมถึงคาโม่ก็ยังไม่เปิดให้ใช้งานด้วย ร้านค้าคลังแสงความหวังของนักสะสมของเก่ายังไม่มา เข้าเล่นในแมปแล้วมีเด้งหลุดออกมาชัดเจนขนาดนี้ เรื่องระบบแรงไม่ต้องพูดถึงเลย ถ้าเอาเข้ามาแล้วเป็นแบบนี้ Happy Birthday to you แน่แต่สิ่งที่เป็นหน้าเป็นตาให้ patch ใหม่นี้ก็น่าจะเป็นซาวตอนขึ้นเครื่องในช่วงต้นเกมอะนะ เร้าใจสุดๆ ชาว Warzone Mobile เร้าใจไหมครับ นี่มาจากเวอร์ชัน PC เลยนะ ถ้าชอบแล้วก็กรี๊ดสิ
กรี๊ดสิครับ กรี๊ดนะ
ส่วนอื่นๆก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมครับ เกมเมอร์บางคนบอกว่าอัพเหมือนไม่อัพ จับบั๊กมาใส่เพิ่ม อย่างน้อยก็เห็นถึงความพยายามในการอัพแก้ไขทุกๆสัปดาห์ แต่ปัญหาคือมันแก้ยากจริงๆ หรือเขาแก้ไขให้มันดีขึ้นไม่ได้กันแน่ อันเนี้ยน่าคิดอยู่นะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทีมผู้พัฒนาแก้ไขเกมให้ราบรื่นในเร็ววัน ตอนที่คลิปนี้ออกคาดว่าจะแก้ไขได้แล้วนะ เพราะปกติถ้ามีการแก้ไข patch หลักก็จะมาในราวๆวันเสาร์นี่แหละ เวอร์ชั่นเก่าเขา3 เดือนเริ่มนิ่งแล้วนะ สู้เขา ส่วนฝั่งเกมเมอร์สู้ๆนะครับ แต่ถ้าเกินใจจะอดทนจริงๆ ในท้องตลาดก็ยังมีเกมรอให้เล่นอีกมากมาย จะเปิดใหม่ก็อีกเยอะ แต่ถ้าชอบ gameplay และ movement แบบ Warzone แล้วก็พูดคำเดียว เป็นเมียเราต้องอดทน ก่อนจากกันไปฝากกดแชร์กดติดตามกดไลค์กดกระดิ่ง กดทุกสิ่งที่กดได้ฝากคอมเมนต์ด้วย ขอบคุณครับ
Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them. Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them.